มื้อค่ำของเราวันนี้ฝากท้องกันที่นี่ค่ะ กาก้า คาเฟ่แอนด์ฟู้ด หลังจากเลิกงานกำลังจะขับรถไปเติมน้ำมันค่ะ ผ่านร้านนี้พอดีก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีเมนูหลายอย่างที่ตัวเองชอบอยู่เหมือนกัน ก็เลยแวะสักหน่อย ปกติก็ทานบ่อยค่ะ แต่จะเป็นมื้อเที่ยง ส่วนใหญ่จะสั่งแล้วก็ให้น้องเขาเอาไปส่งอยู่ที่ทำงาน เพื่อนๆหลายคนก็ชอบสั่งเหมือนกันค่ะ ร้านนี้เขาก็จะมีทั้งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ขนมหวานหลายอย่างค่ะ เมนูก็มีหลากหลายมากค่ะ ปกติก็จะมีทั้งคนที่มานั่งทานที่ร้าน แล้วก็คนที่โทรสั่งให้เอาไปส่งค่ะ ร้านเขามีบริการส่งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านค่ะ อันนี้เป็นภายในร้านนะคะ ร้านก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ ตอนเที่ยงนี่ไม่เหมาะเลยค่ะ outdoor ต้องนั่งข้างใน ข้างในติดแอร์ค่ะ เย็นฉ่ำดี เหมาะที่จะหนีร้อนมาพึ่งเย็นค่ะ ส่วนตอนเย็นนั่งข้างนอกชิลๆกินลมชมวิวก็พอได้อยู่ค่ะ ส่วนนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านในช่วงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาในร้านแล้วคิดเมนูไม่ออกก็อาศัยดูจากเมนูแนะนำก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ชาพี่เจ้าของร้านเสิร์ฟค่ะ บอกว่าเสิร์ฟฟรี ดีใจได้เจอกัน เพราะว่าปกติดิฉันจะสั่งให้น้องเขาไปส่งอยู่ที่ทำงานเลยค่ะ หรือว่าบางวันที่แวะมาก็ไม่เจอพี่เจ้าของร้าน แต่วันนี้เจอพี่เขาอยู่พอดี เหมือนเป็น welcome drink เลยค่ะ ทานเสร็จแล้วอร่อยดีเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคัพเค้กแล้วก็พายค่ะ จริงๆ พุดดิ้งที่ทานไปเมื่อกี้อร่อยมากเลยค่ะ ตอนแรกกะจะอุดหนุนสักหน่อย แต่พี่เจ้าของร้านบอกว่าหมดแล้ว อันสุดท้ายพอดี เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะมาอุดหนุนแล้วกัน กินไปก็คุยกันไปค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันนาน ถามสารทุกข์สุขดิบบ้าง ถามเรื่องธุรกิจการค้าของพี่เขาบ้าง ถามเรื่องความงามเอย ถามเรื่องความหลังบ้างเอย ตามสเต็ปของคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานค่ะ ปกติถ้าดิฉันมาซื้อแล้วนั่งรอเฉยๆ ก็จะมีความรู้สึกว่ามันนานเหมือนกันค่ะ พุดดิ้งอร่อยมาก ดิฉันกินไปคุยไป กินหมดโดยที่ไม่รู้ตัวเลย วันนี้ดิฉันสั่งข้าวยำไก่แซ่บสองกล่องค่ะ ให้ตัวเองกล่องนึง ให้ลูกสาวกล่องนึง เคยทานเมนูนี้แล้วชอบก็เลยสั่งบ่อย สั่งบ่อยมากๆเลยค่ะ ตอนเที่ยงอยู่ที่ทำงานก็ชอบสั่งเมนูนี้ แล้วก็ได้เยอะมากด้วย ปกติถ้าดิฉันมาสั่งกับข้าวแล้วก็นั่งรอก็จะรู้สึกว่ามันเซ็งๆเบื่อๆ แล้วมันก็จะรู้สึกว่าใช้เวลานาน แต่วันนี้มีเพื่อนคุยแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก่อนกลับดิฉันก็เลยซื้อพายกล้วยแล้วก็คัพเค้กด้วยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาข้าวยำไก่แซ่บของเราในวันนี้ค่ะ พอมาถึงลูกสาวก็เปิดทานเลย บอกว่าหิวแล้ว พวกเราก็ทานกันง่ายๆค่ะ คนละกล่องแม่กับลูก นั่งทานข้าวยำไก่แซ่บแล้วก็นั่งดูซีรีส์ไป